และทำร้ายทำลายผู้อื่นได้ เนี่ยโทษอีกแล้ว มีโทษไปหมดแล้วถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นในนี้เราก็จะยังเวียนตายเวียนเกิดในสังสารวัฏนี้ถึงการยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสิ่งให้เป็นไปตามความต้องการหรือความพอใจของเราสุดท้ายก็กลับมาทุกข์แล้วก็เวียนไปเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในเวียนอยู่ในวัฏวนแห่งความทุกข์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกหมุนเป็นรอบวงกลมไม่จบไม่สิ้น ก็หมุนติ้วอยู่อย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะเห็นว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเลยไม่มีอะไรที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นได้เลยถ้าถึงความยึดมั่นถือมั่นต้องเกิดความทุกข์ แค่นั้นเลยพิจารณาแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเห็นความเป็นส่วนอย่างเดียวไม่ได้ต้องเห็นความไม่ใช่เราด้วย
ขอขออนุญาตอีกครับอาจารย์คือยังไม่ค่อยเข้าใจเขาว่าพิจารณาโดยความไม่ใช่เราไม่ค่อยเข้าใจครับ
พิจารณาโดยไม่ใช่เราตอนนี้เราใช่เราไหม
ใช่
อืม เนี่ยคือถูกต้อง ถ้าถามว่าใช่เราไหมตอบว่าใช่คือถูกถ้าตอบว่าไม่ใช่ก็ถูกเหมือนกัน ใช่คือถูกในมุมของอะไรในมุมของคนที่ยังมีอัตตาตัวตน ไม่ไม่มีอ่าไม่มันชี้ตอบใช่หรือไม่ใช่นะใช่ ใช่ก็ตอบอ่าถ้าตอบใช่ก็ตอบผิดในมุมของคนที่ไม่มีตัวตนแล้วเพราะมันไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นมันจะถูกในมุมของคนที่ยังมีกิเลสแต่มันจะผิดสำหรับมนคนที่หมดหมดกิเลสตัณหาแล้วคำถามคือเรายังยึดตัวเองอยู่ไหม ถ้าเรายังยึดตัวเองอยู่ มันก็ไม่แปลกที่เราจะเข้าใจในเรื่องนี้ไม่ได้ ดังนั้นหน้าที่เราคือเราก็ต้องทำจนกว่าจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่เรา คือตอนนี้เราเห็นว่าใช่เราไปหมด เรามีรถไหม รถเป็นของเราไหม ก็แสดงว่าถ้ามีคนมาทำให้รถเราพังเราจะเสียใจไหมโกรธไหมทุกข์ไหมนั่นไงของเรา แต่ความเป็นจริงถ้าอาจารย์ถอดทุกส่วนออกไม่มีความเป็นรถเอาล้อออกเอาเครื่องยนต์ออกเอาหลังคาออกเอากระจกออกไม่มีความเป็นรถขับไม่ได้เราจะยังยินดียินร้ายในรถคันนี้อยู่ไหม ก็เพราะมันใช้ประโยชน์ตามความต้องการของเราไม่ได้เราก็จะพยายามล้อมแลกกระเชิงให้ทุกคนเนี่ยเอาส่วนประกอบของเราเนี่ยมาประกอบให้เข้ากันให้กลับมาเป็นรถเหมือนเดิม เพื่อให้เราเนี่ย ได้รถกลับมาตามความต้องการของเรา สุดท้ายแล้วความทุกข์มันก็จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยไอ้ตัวที่บอกว่าเราไปยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเป็นตนพิจารณาจนกว่าจะไม่ใช่เรา จะเห็นว่าไม่ใช่เราก็พิจารณาจนกว่าเราจะยอมรับได้ว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของเรา รถคันนี้ก็เป็นเพียงองค์ประกอบมันเป็นรถเราเพราะเราไปยึด อาจจะถามว่ามีรถสองคัน รถคันหนึ่งไม่ใช่รถของเรารถคันหนึ่งเป็นรถของเรา รถเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันแบบเดียวกันถ้ารถคันนี้ที่ไม่ใช่ของเราโดนทุบเราจะทุกข์ร้อนไหม
ไม่ไม่ทุกข์
ก็เพราะเราไม่ยึดแต่รถคันนี้เป็นของเราถ้าทุบทุกข์ร้อนไหม ก็เพราะว่าเรายึดมันต่างกันแค่เรื่องเดียวคือยึดกับไม่ยึด เนี่ยแค่นั้นเลยถ้าเราถอนออกจากรถคันนี้ได้เหมือนกับรถคันนี้ต่อให้คนทุบคันนี้เท่าไหร่จะทุบไหม แม้มันเป็นโดยกรรมสิทธิ์ของเราแต่ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นมันก็จะไม่ทุกข์ร้อนเพราะมันเพราะอะไรไม่มีความยึดมั่นไม่มีความอยากในมันจะพังก็พังก็ซ่อมไปตามเหตุตามปัจจัยจะเสียก็เสียก็แก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา ทีนี้เราจะพิจารณายังไงที่เราจะไม่ยึดในสิ่งนี้ว่าเป็นอัตตาตัวตนของเราก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันจะเป็นอะไรก็ต้องเป็นมันจะเสียอะไรก็ต้องเสีย มันจะเป็นส่วนไหนก็ต้องเสียส่วนนั้นไปแต่ถ้าเราไปยึดว่าไม่ได้ห้ามเสียห้ามพังห้ามซ่อมเพราะไม่มีตังค์ก็ทุกข์ นี่แหละมันเป็นมันไงมันเป็นเราแต่ถ้าเราไม่คิดอะไรเลยต่อให้อะไรจะเสียอะไรจะพังเราก็จะรับรู้แค่ว่ามันเสียมันพังแล้วก็แก้ไขก็ซ่อมมันไปตามเหตุตามปัจจัยสุดท้ายไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะดับความทุกข์ลงได้มีเหมือนเดิมใช้ได้เหมือนเดิมไม่มีความยึดมั่นถือมั่นกับมันที่เปลี่ยนใหม่คือไม่ทุกข์ร้อนเพราะมันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเราต้องพิจารณาให้เห็นโทษ สมมุติรถคันหนึ่งเราจะซื้อรถ ยังไม่ได้ซื้อรถแต่กำลังจะซื้อรถหนึ่งคัน เราเลยพิจารณาไม่เห็นประโยชน์ของรถนี้ปกติเราเราจะซื้อรถเราจะพิจารณาเห็นประโยชน์ถูกต้องป่ะ แต่ต้องเดินทางนะทางที่บ้านปากซอยเนี่ยคือบริษัท แต่ต้องมีรถขับนะไปเองไม่ได้เดินไม่ไหวเอาไว้เที่ยวสุดสัปดาห์เราจะมองเห็นแต่ประโยชน์อย่างเดียวเลยจะไม่มองเห็นโทษของมัน แต่ผู้ฉลาดจะมองเห็นโทษด้วยมีเงินมันฉะนั้นไหม มีเงินบำรุงรักษาในแต่ละเดือนไหม เวลายางแตกมีเงินเปลี่ยนยางไหมเวลามันพังอะไรขึ้นมาที่มันฉุกเฉินแล้วถ้ารถมันพังขึ้นมาจะเป็นยังไงค่างวดผ่อนไหวไหมถ้ามีฉุกเฉินในระหว่างค่างวดด้วยค่าฉุกเฉินด้วย มีเงินปัญญามีปัญญาในการเอาเงินสำรองมีเงินสำรองจ่ายไหม พอเวลาเริ่มเห็นโทษว่าเฮ้ยกูไม่มีเงินไม่พอว่ะถ้าผ่อนแล้วเหลือเงินชักหน้าไม่ถึงหลังแน่เลยว่ะจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองแน่เลยจะเป็นหนี้เป็นสินในอนาคตได้เลย เราจะซื้อไหม
ไม่ซื้อ
เพราะเราเห็นโทษ เมื่อเห็นโทษเราจะถอนอุปทานจากความอยากในการได้รถนี่แหละจบดับแล้ว ถ้ามองเห็นโทษจะมีอุบายออกจากเครื่องมัน เพราะฉะนั้นเวลาเรามองเห็นโทษเราจะคบใครสักคนหนึ่งพิจารณาเห็นโทษของเขาเลยเขาทำให้เรามีความทุกข์ไหมเขาทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายได้ไหมเขาจะนอกใจเราได้ไหมเขาจะประพฤติผิดในกามกับเราไหมเขาจะทำให้เราเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลในอนาคตข้างหน้าไหมเขาจะเป็นเมียมหาโจรในการฉ้อฉลฉ้อโกงเงินเราไหม ถ้าเราพิจารณาเห็นโทษเราจะไม่กล้ามีแฟนเพราะอะไรมันจะมาทำร้ายทำอันตรายแก่เราแต่ถ้าใครตัดสินใจมีแสดงว่ามีเห็นโทษไม่มากพอ ในการที่จะเข้าไปเสพในกามเหล่านั้นจะเข้าไปตั้งอาศัยเข้าไปซ่องเสพในสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้ประพฤติปฏิบัติตามสมควรแก่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นเพื่อตอบสนองอัตตาตัวตนของตนเองเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเกณฑ์แบบนี้เราก็จะเริ่มไปฝึกได้แล้วว่าเวลาเราจะฝึกการปล่อยวางเราต้องพิจารณาเห็นโทษ ประโยชน์ใครก็เห็นดื่มกาแฟ มีประโยชน์อะไรบ้าง
ไม่มีเลย
ทุกคนทุกคนจะเริ่มรู้ประโยชน์ได้แต่ถ้ามองเห็นโทษล่ะ
เยอะแยะ
ไม่มีประโยชน์
มันจะเริ่มมองออกเห็นป่ะทีนี้เราก็ต้องเวทระหว่างประโยชน์กับโทษอะไรมากกว่ากัน ถ้าเราเห็นโทษมากกว่าประโยชน์เราจะเอาสิ่งนั้นไหม
ไม่เอา
แต่ถ้าเราเห็นประโยชน์มากกว่าโทษเราจะเอาสิ่งนั้นไหม เพราะอะไรเพราะมันมีประโยชน์มากกว่าโทษ นี่ไงแต่ปัจจุบันอะเราทำอะไรกันเราตัดสินใจอะไรกันเราพิจารณาไหม
ไม่พิจาร
ไม่เราพิจารณาเราอาศัยอะไรเป็นเหตุ
ตัณหา
ตัณหาคือความอยากเป็นเหตุในการเข้าไปอาศัยเข้าไปซ่องเสพในสิ่งเหล่านั้น ตัณหามันจึงเป็นเครื่องร้อยลัดเราไงให้เราผูกติดกับอารมณ์ได้ด้วยความเพลินเราจึงเพลินพอใจกับทุกๆสิ่งในการเลือกเอาสิ่งสิ่งนั้นมาเป็นอัตตาตัวตนของตนเองเราไม่ใช้ฉันทะคือความพอใจเป็นมูลเป็นเหตุในการเลือกสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งถ้าเราอาศัยแค่ความพอใจมีแบบไหนก็จะเอาแบบนั้นแต่ถ้าอาศัยตัณหาเป็นเหตุเราจะไม่พอถ้าไม่พอใจจะไม่เอาเราจะหาเอาจนกว่าจะพอใจในสิ่งนั้นเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองได้จะทุกข์ก็จะเอาจะสร้างเหตุในการทรมานทรกรรมอะไรแค่ไหนก็ตามเพื่อให้ได้สิ่งนี้มาตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองเราก็จะเอาเพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาจนกว่าจะเห็นโทษเราเนี่ย แล้วเราก็จะเริ่มหาอุบายออกจากมันแล้วไม่ดียังไงไม่เป็นยังไงก็เหมือนที่อาจารย์บอก ถ้าอาจารย์บอกว่าในบ่อน้ำนี้มีปิง ใครจะกล้าลงไหม คนที่กลัวปิงจะไม่กล้าลงถูกต้องป่ะเพราะมันมองเห็นโทษมันกลัว มากกว่าที่จะกล้าแต่คนที่ไม่กลัวปิงถ้าบอกว่าน้ำมีปิงมันกล้าลงไหม
ฮัลโหล
เพราะอะไร
ไม่กลัว
มันไม่เห็นโทษไงมันไม่มีความกลัวต่อสิ่งเหล่านั้นมันจึงทำในสิ่งเหล่านั้นได้เนี่ย นิสัยของปุถุชน เพราะมันไม่กลัวภัยเวรจากสังสารวัฏนี้ มันจึงตัดสินใจทุกอย่างตามความต้องการตามความพอใจของตัวเองเพราะมันมองไม่เห็นโทษ เราเสพกามเพราะเรามองไม่เห็นโทษเราละฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราก็เพราะเรามองไม่เห็นโทษ เราเห็นแต่อะไรความเป็นตัวเป็นตนของตัวเองความมีอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิกิเลสตัณหาในความในความเป็นตัวตนของตัวเองมันจึงทำให้เราเกิดความทุกข์ร้อนในปัจจุบัน เนี่ยพิจารณาแบบเนี้ยซ้ำๆมองให้เห็นซ้ำๆชี้โทษอย่างเดียวเลยประโยชน์เรารู้กันอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดพิจารณาประโยชน์เยอะแยะประโยชน์เนี่ยพิจารณาในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตใช้ชีวิตว่าเวลาประโยชน์กับโทษเราดูแล้วเนี่ยอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ร้อนในใจได้มากกว่ากัน
อาจารย์
ถ้าเราเห็นโทษไม่ต้องไปทำ
อาจารย์อย่างถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเราจะปรุงอย่างอย่างเมื่อกี้เนี้ยที่พี่เขาบอกอ่ะ ด้วยรางแบบไม่ปรุงไม่แต่ง
ถืออยู่ถืออยู่
ไม่ปรุงไม่แต่งเมื่อก่อนผมหนูยังไม่ยังไม่ดำคือหนูงอกทั้งหมดเลยเหี่ยวไปหมดหนังเหนิงแต่นี่ด้วยด้วยหน้าที่การงานของหนูมันต้องแบบเจอผู้คนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ เราจะแก้ปัญหาตรงตรงนี้ยังไง
เฮ้ยแก้ทำไมอ่ะ เราทำเพราะอะไร
เขาเรียกยาย ด้วยคำพูดหนึ่งยายอะไรอย่างเงี้ย คือ
อ้าวเราจะไปสนใจทำไมอ่ะ
คือผมงอกทั้งหัวเลยนะอาจารย์แล้วแบบบางทีบางส่วนและหน้าตาเนี่ยถ้าหนูไม่บำรุงมันจะยิ่งกว่านี้
ไม่อาจารย์ถามว่าบำรุงแล้วเป็นอะไรมันผิดอะไร
ก็คือให้มันกระชับขึ้นมาอีกนิดนึง
ไม่มันผิดอะไรถ้าอาจารย์บำรุง
มันไม่ผิดไม่ผิดนะคะอาจารย์
อ้าวก็ไม่ผิดแล้วทำไมล่ะ
แต่ด้วยคำพูดว่ายายอย่างเงี้ยมันมันสะกิดใจเราเฮ้ยเราแก่ขนาดนั้น
ไม่ใช่เราบำรุงแล้วเขาก็ยังเรียกว่ายาย
ก็เรียกพี่ขึ้นมานิดนึง
อ่ะเรียกพี่ขึ้นมานิดนึง
อ่า
ไม่คำถามที่อาจารย์ถามเราอ่ะ
ค่ะ
การที่เราบำรุงร่างกายให้มันดีขึ้นเพื่อที่จะไม่เป็นยายมันผิดอะไร
มันไม่ผิดแต่ด้วยว่า เราเราจะต้องทำกินใช่ไหมคะอาจารย์ ถ้าเกิดเขาว่าเออ ก็คิดแบบคิดไปอย่างๆแบบว่าอุ้ยถ้าเราไม่ไม่เสริมไม่แต่งแล้วเขาจะมาหาเราไหมอะไรอย่างนี้ไง ด้วยการที่เราขายของอะไรต้องเจอกับผู้คนหลายหลากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ความหมายเราคือเราไม่อยากจะแต่งเหรอ
ใช่ประมาณนั้นคือแบบอยากสมถะเลยให้งอกก็งอกไปเลยอะไรอย่าง
นั่นแหละคำถามที่อาจารย์ถามเราคือเราไม่เข้าใจไงคำถามที่ถามเราว่าก็แล้วถ้าแต่งแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะ
แต่ใจแต่ใจเราอยากให้มันแบบมันเป็นไปตามสังขารของเราไงคะ
ก็ไม่เป็นไรนี่
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรจะแต่งให้สวยงามก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่เราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นถ้าวันหนึ่งมันจะเสื่อมก็แค่เสื่อมแต่เราแค่รักษาอัตภาพ ให้มันไม่เสื่อมในปัจจุบัน
อืม
เราอย่าไปคิดว่าการปฏิบัติคือต้องมาแบบโกนหัวอาจารย์ ต้องไม่ผัดแป้งทาปาก
ใช่
ต้องปล่อยปละละเลยตัวเองให้มันแย่ถึงจะสามารถภาวนาได้ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่การปฏิบัติเลย การปฏิบัติจริงๆต่อให้ไม่แต่งหน้าทาปากปล่อยสมถะโกนหัวแต่ไม่เข้าใจหลักของการปล่อยวางไม่เข้าใจหลักของอนิจจังทุกขังอนัตตาโกนหัวก็ไม่มีประโยชน์ไม่ทาครีมก็ไม่มีประโยชน์แต่ในทางกลับกันคนทาครีมแต่งหน้าทาปากแต่งตัวสวยงามแต่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าถ้ามันจะเสื่อมก็เสื่อมแต่แต่งไว้เพื่อรักษาอัตภาพในปัจจุบันแต่วันหนึ่งจะเสื่อมรับได้ไหมรับได้ก็แต่งไปก็แต่งไปในความเสื่อมมาแหละก็วันนี้มันยังสวยอยู่ก็วันหน้ามันจะเสื่อมก็เสื่อมไปแต่ก็แต่งในความเสื่อมมาแหละก็รักษาในความเสื่อมนั้นไปเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในบริบทจะแต่งไม่ได้เสียหายเลยเลยอาจารย์ถึงถามเราว่าแล้วถ้าแต่งมันจะเป็นอะไรล่ะก็ไม่เห็นเป็นอะไร โสดาบันยังแต่งหน้าทาปากยังรักสวยรักงามแต่บรรลุเป็นโสดาบัน พ้นจากภัยเวรห้าประการไม่เป็นผู้ตกต่ำเป็นธรรมดา ทำไมเขายังทำได้ก็เพราะเขาอะไรเขาเห็นอนิจจังในใจ การปฏิบัติเราปฏิบัติที่ใจไม่ได้ปฏิบัติที่กายแต่การปฏิบัติที่กายมันเอื้อ มันเอื้อประโยชน์ต่อการภาวนา ทำไมอาจารย์โกนหัว ไม่ใช่เพราะว่าอาจารย์ปล่อยวาง มันเป็นภาระ ใช่มันเป็นภาระอาจารย์ต้องมานั่งแบบเซ็ตผมสระผมแล้วก็ต้องเอานั่งผ้ามาลูบทุกวันนี้อาจารย์เอาผ้าซับๆหัวก็แห้งแล้วอะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยตอนอาจารย์ไลฟ์สดใหม่ๆอะ เวลาที่อาจารย์ทำเวลาจะทำทำยังไงอาจารย์ต้องไดผมทุกวันใครไปย้อนดูสมัยอาจารย์นั่งไลฟ์ต้นใต้ต้นมะขามอ่ะผมอาจารย์นี่ต้องเซ็ตทุกวัน ไม่งั้นมันไม่เรียบร้อยเวลาออกกล้องเรามองอย่างนั้นเพราะเราเรามาภาระว่ากูต้องมานั่งเซ็ตผมเสียเวลาจะไลฟ์สดบางทีไลฟ์สดสายไม่ใช่เพราะปรงไอ้ปรงนะมันปรงอยู่แล้วแต่ที่โกนหัวเพราะอะไรมันเป็นภาระ ทำไมอาจารย์ใส่ชุดใส่ชุดสีเดียวก็มันไม่เป็นภาระวันนี้กูจะใส่สีอะไรดีวะ เนี่ยภาระแล้วก็หยิบเลยไม่ต้องเลือกทุกวันนี้อาจารย์หยิบชุดไม่สนใจว่ากางเกงกับเสื้อมันจะเข้ากันไม่เข้ากันเรารู้ไหมว่าสีเสื้อกับกางเกงอาจารย์มันสีมันไม่เสมอกันนะถ้าออกแดดจะเห็นกางเกงจะสีหนึ่งเสื้อจะสีหนึ่ง แต่มันก็ขาวไงแต่อาจารย์ก็คือขาวก็คือขาวไม่ต้องมาขาวโอโม่ขาวผ้าดิบอะไรไม่ต้องอะไรเยอะแยะหยิบเลยให้รู้ว่ามันคือขาว และอาจารย์ไม่ต้องประดับตกแต่งร่างกายเมื่อก่อนอาจารย์ใส่แหวนเพชรใส่นาฬิกาเดี๋ยวนี้ไม่ใส่ศีลส่วนหนึ่งก็คือศีลมันใส่ไม่ได้แต่ส่วนหนึ่งคืออะไรอาจารย์วางวางว่าอะไรภาระใส่แหวนเวลาล้างมือต้องถอดแหวนออกมาล้างเพราะอะไรเวลาล้างล้างแหวนแต่เวลาเช็ดมือมันต้องถอดแหวนเพราะมันมีน้ำซึมอยู่ในร่องแหวนนึกออกป่ะมันจะอึดอัดนิ้วอาจารย์ก็เลยถอดออกเลยช่างมาไม่ใส่มาแล้ว ข้อมือทองอะไรอย่างเงี้ยถอดออกหมดอ่ะเพราะว่าใส่แล้วมันเป็นภาระ อะไรที่เป็นภาระอาจารย์ตัดออก กินข้าวอาจารย์ไม่ได้ภาวนาภาชนะเดียวนะแต่อาจารย์ภาวนาอาสนะเดียวอาสนะเดียวคือถ้าลุกแล้วไม่กินอีกแต่ภาชนะเนี่ยใส่อะไรก็ได้หลายภาชนะได้แต่อาจารย์โดยมากจะกินกะละมังจะยึดภาชนะเดียวแต่ไม่ได้ภาวนาว่าต้องภาชนะเดียว อาจารย์จะกินจานหลายใบก็ได้แต่โดยมากจะเอากะละมังใบเดียวทำไมถึงกินกะละมังใบเดียวกูขี้เกียจล้าง หลายจานหลายใบไงแล้วเรากินไปเรากินข้าวคนสุดท้ายอ่ะ นึกออกป่ะกินคนสุดท้ายแล้วมันต้องล้างจานทั้งหมดอ้าวที่ผายที่ภาระตกอยู่กับกูจานจานกับข้าวเต็มไปหมดเลยต้องเขี่ยทิ้งต้องมานั่งล้างจานหลายใบก็ล้างกะละมังใบเดียวจบ เพราะอะไรมันเป็นภาระ บวกกับอย่างหนึ่งแน่นอนในการกินข้าวของเรามื้อเดียวกับอาหารที่มันกินลงในกะละมังเพราะเราต้องการพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูล ก็แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันเอื้อต่อการภาวนาทำเลยแต่ถ้าอะไรไม่ได้เอื้อต่อการภาวนาอย่าไปทำไอ้ทำบางคนแบบกินข้าวมื้อเดียวทำไมอ่ะก็เห็นอาจารย์กินแล้วผอมก็เลยลองกินดูบ้างแสดงว่ามันกินเพื่อลดความอ้วนมันไม่ได้กินเพื่อการภาวนา ถ้าแบบนี้มันก็ไม่ได้อะไรถูกต้องป่ะถ้ากินแล้วมันต้องเอื้อประโยชน์ต่อการภาวนาบางทีมีคนมาถามอาจารย์กินมื้อเดียวอาจารย์ต้องถามว่ากินทำไมอ่ะ กินเพื่ออะไร เออถ้ากินขัดเกลากิเลสกินเลยแต่ถ้ากินแบบไม่รู้อ่ะมันกินแล้วมันผอมอ่ะอยากลองกินดูแบบนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรถ้ากินแล้วมันต้องสามารถละตัวเองได้คืออะไรเดินจงกรมไหม นั่งสมาธิไหมถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องไปอดอดทำไมอ่ะอดแล้วไม่เดินอดแล้วไม่ภาวนา ถ้ากินสามมื้อแล้วง่วงลดเหลือสองมื้อมันจะง่วงน้อยลง ไม่อยากง่วงลดเหลือมื้อเดียวเวลาภาวนาไม่ง่วงเลยทีนี้ ไม่ง่วงเลยแสดงว่าการอดอาหารมีผลต่อการภาวนาทำให้เราง่วงเหงาหาวนอนน้อยลง ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าอะไรนั่นไปนอนก็ได้ จะหายหิวไหม ถ้านอนอ่ะ มันดับสิก็มันหลับไปแล้วมันจะหิวอะไรอ่ะใช่ป่ะมันหลับไงมันก็ดับไปเพราะนั้นสุดท้ายแล้วก็จบไปตื่นเช้ามาตายไหม อ้าวก็ไม่ได้กินทำไมอยู่ได้อ่ะสุดท้ายกิเลสตอนนั้นดับไปยัง ตื่นเช้ามายังหิวอยู่ไหม หิวแล้วพอเวลาหิวแล้วกินแล้วดับยัง อ้าวก็อดได้นี่ก็แสดงว่าเราฝืนกิเลสตัณหาตัวเองมาได้ตั้งวันหนึ่งกับคืนหนึ่งโอ้โหไม่ธรรมดาไว้ขูดมาได้อดทนอดกลั้นลองฝืนตัวเองอะ ทำซ้ำทำไมเราต้องฝืนหลายคนบอกว่าฝืนทำไมมันดูทรมานตัวเองจังเลยอะทำไมไม่ปล่อยไปล่ะปล่อยได้ยังไงกิเลสปล่อยไม่ได้ถ้าเราไม่เคยฝึกฝืนตัวเองแล้วมันจะไปฝืนกับความชั่วได้ยังไง ไม่ฝึกฝืนอดกินข้าวอยากก็ตอบสนองอยากก็กินเอ้าถ้าอยากก็กินอย่างนี้อยากทำชั่วก็ทำชั่วสิอยากเสพกามก็เสพกามอยากฆ่าสัตว์ก็ฆ่าอยากลักทรัพย์ก็ลักอยากประพฤติผิดในกามก็ประพฤติอยากพูดโกหกก็พูดอยากดื่มสุราก็ดื่มเพราะอะไรก็เพราะมันไม่เคยฝืนตัวเองเลยอยากจะโกหกเคยฝืนตัวเองสักนิดไหมเราจะไม่โกหกแม้มันจะลงมันจะโดนโทษโดนภัยมันจะอันตรายกับตัวเองเอาว่ากูลองกัดฟันไม่โกหกดู เพราะเวลาไม่โกหกผ่านพ้นไปได้ปรากฏไม่มีภัยเวรจากเรื่องนี้เกิดขึ้นรอดไหม ปลอดภัยได้เห็นไหมปลอดภัยจากอันตรายจากภัยเวรของนรกกำเนิดเดรัจฉานและวิสัยผ่านได้แล้วปอดหนึ่งนี่ฝึกเรียบร้อยแล้วฝืนเรียบร้อยแล้วพัฒนาตัวเองเรียบร้อยแล้วกิเลสลดลงกุศลเพิ่มขึ้นกุศลกุศลดับกุศลเจริญขึ้นแทนนี่ความเพียรชอบเลยสัมมาวายามะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยมะเนี่ยบางทีเราทำมรรคแปดอะเราต้องกลับมาดูว่ากระแสที่เรากำลังทำความเพียรในแต่ละอันแต่ละอันที่เรากำลังทำอยู่มันอยู่ในมรรคแปดหรือเปล่าเราต้องกลับไปพิจารณาน้อมไปอนุโลมปฏิโลมเดินหน้าถอยหลังพิจารณาใคร่ครวญว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เรากำลังฝืนเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ในองค์ไหนของมรรคแปดวะครั้งต่อไปเราจะได้กลับมาทำมันใหม่ได้เพราะว่าลองทำลองฝืนครั้งนี้มันสำเร็จเว้ยเฮ้ยมันใช้ได้เว้ยเฮ้ยมันเกิดประโยชน์กับเราเว้ยเฮ้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันสามารถลดละเลิกกิเลสตัณหาของเราได้เราก็ควรแก่การฝืนต่อไปอาจารย์เห็นว่าการกินมื้อเดียวมันลดละเลิกกับกิเลสตัณหาอาจารย์ได้อาจารย์เลยกินมื้อเดียว เพราะมันช่วยได้เยอะและมันช่วยเอื้อประโยชน์ต่อการภาวนาและอย่างการอดอาหารบางวันไม่กินเลยบางวันกินน้อยมันช่วยเอื้อประโยชน์ต่อการภาวนาวันไหนเหนื่อยล้ามากมันก็เอื้อประโยชน์ต่อการภาวนา อดอาหารจนแบบร่างกายทุกอย่างอ่อนเพลียหมดแล้วลองดูซิว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไงอากับกิริยาอาการจะเป็นยังไงกิเลสตัณหามันจะหนาแน่นมันจะดีดตัวยังไงมันต้องเห็นให้หมด ถ้าไม่เห็นมันภาวนาไปต่อไม่ได้หรอกก็มันไม่เห็นอ่ะ แล้วเราไม่สร้างเหตุ ไม่สร้างเหตุให้เกิดการภาวนาไม่สร้างเหตุให้เห็นกิเลสของตัวเอง แล้วมันจะเห็นยังไงอ่ะ มันไม่เห็นหรอกก็เพราะว่าเดิมทีมันอยู่ทุกวันนี้มันเห็นกิเลสตัวเองไหม มันไม่เห็นหรอกก็มันใช้ชีวิตไปตามปกติวิธีการก็คือต้องหาเหตุให้มันเห็นกิเลสหนึ่งในนั้นก็คือการอดอาหารกินมื้อเดียวแล้วมันหิวอ่ะ ถามตัวเองดีๆหิวหรือโอหรือหรือหรือว่าอยาก มันอยากเห็นไหมล่ะมันอยากกินบางทีมันเพิ่งกินมาแต่ขอกินหน่อยนึงสิเห็นไหมมันอยากบางทีตอนเย็นไม่กินก็ได้แต่มันกินมันก็อ้างว่าอะไรหิว ท้องก็ร้องจริงๆนะ อิดโรยก็อิดโรยจริงนะแต่ลองดูกิเลสเองว่าเราจะผ่านคืนนี้ไปได้ไหมจะอดทนอดกลั้นฝืนทนกับกิเลสตัณหาตัวนี้ได้ไหมลองดูซิความอยากเพราะหิวมันก็เป็นความอยากไงลองดูปรากฏว่าฝืนไปให้มันผ่านถ้ามันผ่านได้แสดงว่าเราฝึกความ ความเคยชินได้วันหนึ่งละ พรุ่งนี้ใช่ทวนกระแสพรุ่งนี้ทำอีก เคยชินเกิดวันที่สองแล้วพรุ่งนี้วันนั้นเลยทำอีกเคยชินวันที่สามแล้วทำอีกเคยชินวันที่สี่ทำต่อไปต่อไปทีนี้กิเลสมันจะแรงขึ้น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 มันจะดีตัวขึ้นไงแต่พอเวลาวันหนึ่งมันชินมากๆผ่านไปเดือนหนึ่งสบาย ไม่ต้องกินก็ได้อยู่เป็นปกติอย่างอาจารย์กินมื้อเดียวมานาน น่าจะถ้าเอามื้อเดียวจริงๆนี่น่าจะร่วมปีแล้วนะที่เป็นมื้อเดียวแบบจริงจังอ่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็กินมื้อเดียวนะแต่แบบมันมีเขาเรียกอะไรนะมีสลับบ้างที่ก่อนหน้านี้อนุเคราะห์ครอบครัวเดือนละครั้งอย่างนี้ที่มันจะมีเดือนหนึ่งวันหนึ่งอาจจะจะลาหนึ่งวันเพื่อที่จะอนุเคราะห์ครอบครัวมานั่งกินข้าวพร้อมหน้ากันแต่ตอนหลังมาจะไม่มีอีกแล้วไม่มีการทำนะเกือบปีมาแล้วเกือบปีเต็มมานะ แล้วตอนหลังมาเนี่ย มันก็ค่อยเบาลงเบาเลยความหิวอ่ะมันก็ไม่ดีดดิ้นเหมือนเดิมแล้วมันก็สามารถปล่อยวางได้สุดท้ายก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องกินเพราะอะไรมันสร้างความเคยชิน แต่ถ้าเราสร้างความเคยชินในการกินเย็นทุกวันมันจะกินทุกวันไหม เห็นไหมล่ะถ้าเราสร้างความเคยชินในการไม่กินทุกวันมันก็จะไม่กินได้ทุกวันถ้าเราสร้างความเคยชินในการทำความเลวความชั่วทุกวันมันก็จะทำความเลวความชั่วทุกวันแต่ถ้าเราสร้างความเคยชินในการทำดีทุกวันมันก็จะทำความดีทุกวัน มันอยู่ที่ความเคยชินในการสร้างเหตุนั่นแหละที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอุปนิสัยกับอนุสัยอะไรหนักกว่ามาเลยส่งผลก่อนไง ถ้าเราในหนึ่งเดือนเราเอาหนึ่งเดือนไปสโคป ยี่สิบวันทำดีสิบวันทำชั่วอะไรหนักกว่า ดีสิ เพราะดีมันยี่สิบวันไง <laughs> ตัวไหนหนักกว่า ตัวนั้นให้ผลก่อน ทีนี้มันดีมาตั้งยี่สิบมันชั่วแค่สิบ ตัวไหนจะส่งผลก่อนตัวดี ทีนี้เวลาดีมันส่งผลก่อนมันเกิดความเคยชินถ้าเดือนต่อไปทำอีกมันจะไม่ใช่ยี่สิบวันละ มันจะขยับเป็นยี่สิบเอ็ดวันยี่สิบสองวันยี่สิบสามวันยี่สิบสี่วันยี่สิบห้าวันจนความชั่วจะเหลือแค่ห้าความดีจะเหลือยี่สิบห้าความดีจะให้ผลหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดทำดีจนชินจนยี่สิบห้าจนห้าวันก็ไม่เหลือจนทำดีได้สามสิบวันเต็มจนความชั่วงอกตัวออกไม่ได้อีกเลย สุดท้ายความชั่วจะเกิดขึ้นไม่ได้จะงอกเงยขึ้นไม่ได้สุดท้ายจะเหลือแต่ความดีอย่างเดียว สุดท้ายความลาดเอียงเทเอียงจะเทลงสู่กระแสของความดีอย่างเดียวมันไปกระแสความชั่วไม่ได้อีกเลยนี่ปัญหาเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือเราต้องตั้งสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะทำตัวเนี้ยให้หนักๆไว้
อาจารย์คะอย่างถ้าเกิดเราฝึกฝึกอย่างเงี้ยฝึกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนคล้ายๆอ่ะพุทธะที่ว่ารู้ใช่ไหมว่าที่ว่าชาวบ้านทำอาหารมาให้ทั้งทั้งที่พุทธะรู้ว่าอาหารนั้นเป็นพิษเป็นพิษ
ทำไมนะ
เป็นพิษไงคะที่ว่ารู้ว่าก่อนก่อนที่พระพุทธเจ้าจะจะเสียเอ่อจะตรัสรู้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือ
ก่อนจะปรินิพพาน
ใช่ก่อนเป็นนิพพานก่อนเป็นนิพพานโทษทีค่ะ ใช่ไหมคะคือแบบว่าถ้าถ้าเราฝึกว่าฝึกว่าเออไม่หิวไม่หิวอะไรอย่างเงี้ย อย่างอย่างที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้เนี้ยคือโยงไปว่าอย่างพุทธะนี่คือท่านรู้เลยว่าชาวบ้านนี่ทำอาหารอันอันนี้อันนี้มันเป็นหนังอะนะข้าวโคงอะ
เป็นเรื่องจริงเลย
เป็นเรื่องจริงเลยใช่ไหมคะที่ว่าพุทธะนี้สามารถรู้เลยว่าอาหารอันนั้นมันเป็นพิษเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วก็ยังไงนะคำถามคือยังไงนะ
ก็คือแบบว่าถ้าถ้าเราฝึกแบบนั้นน่ะเราจะสามารถรู้ได้ไหมว่าเออความหิวอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่หิวและรู้ว่าอาหารอันเนี้ยถึงแม้มันจะอร่อยเราก็สามารถวางได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ถ้ามันฝึกจนชินแต่มันคนละบริบทกับพระพุทธเจ้าเมื่อกี้นี้อย่างพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงรู้ว่าสุกรมันทวะเป็นอาหารที่พระองค์ทรงฉันมื้อสุดท้ายเป็นพิษ
ใช่ใช่เป็นพิษ
คนฉะคนทำบุญมาคนทำอาหารมาเนี่ยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นพิษ
ค่ะ
พระพุทธเจ้ารู้เพราะพระองค์มีญาณอย่างรู้แต่พระองค์ทรงรู้แล้วว่านี่คือวิบากของพระองค์ต่อให้รู้ก็ต้องฉันเพราะอะไรแก้ไม่ได้ มันเป็นไปตามเหตุตามกรรมเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยคนที่รู้อนาคตไม่สามารถแก้อนาคตได้เพราะนั่นคือวิบากที่ทำกรรมไว้สัตว์โลกเดินไปตามกรรมคือการกระทำพระองค์ทรงรู้วาระว่ากรรมของพระองค์เดินมาให้เจอบุพกรรมนี้ก่อนปรินิพพาน พระองค์รู้จึงสั่งให้คนอื่นไม่กินไม่ฉันเพราะคนอื่นไม่มีวิบากกรรมร่วมกับพระองค์พระองค์ก็เลยสร้างเหตุในการทำให้คนอื่นไม่รับวิบากกรรมแต่ไม่ใช่ว่าขวางกรรมคนอื่นนะพระองค์ทรงสร้างเหตุให้เกิดขึ้นเพื่อให้คนอื่นไม่ได้รับกรรมตามเหตุที่ตัวคนแต่ละคนทำมาทุกคนต้องสร้างเหตุเรานึกออกปะพระองค์ก็สร้างเหตุของพระองค์ด้วยการว่าพระองค์เนี่ยต้องสั่งว่าให้เอาอาหารนี้ไปฝัง กบฝังดินเลยห้ามใครฉันแล้วพระองค์ก็เสวยเพียงผู้เดียวนั่นก็เป็นเหตุของพระองค์และนั่นก็เป็นเหตุของคนคนอื่นที่จะไม่ได้กินอาหารอันเป็นพิษนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนั้นมันคนละบริบทอันนั้นเป็นวิบากกรรมของพระองค์แต่ในบริบทของการฝึก ไอ้การฝึกเนี่ย ถ้าเราทำซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชินนอนในสันดาน มันจะไม่มีทางเลยที่จะไปทำอย่างอื่น คนทำดีเวลาทำดีจนชินแล้วจะไม่ทำชั่ว เพราะอะไรก็เพราะมันทำดีจนแน่นแล้วอ่ะไม่มีทางเหมือนคนเห็นเพชรอ่ะกับก้อนหินอ่ะถ้าคนรู้คุณค่าของเพชรจะคว้าเอาหินมาเก็บไว้ไหม ไม่มีทางเพราะอะไรเพราะเขารู้แล้วว่านี่คือสิ่งที่มีค่าที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคนคนนั้นเห็นว่าการปฏิบัติภาวนานี้มีค่าต่อการที่ทำให้เขาเนี่ยพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายได้เขาจะทิ้งมันไหม ไม่มีทางทิ้งเพราะนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิตเขาเขาจะไม่เอาอะไรไปแลกเอาทองคำแลกกับเชือกฟางอาจารย์เอาไหมล่ะ ไม่มีใครเอาหรือจะมีใครเอา เอาไหมล่ะลองดูไม่มีทุกคนจะยื้อฉุดกระชากในการเก็บรักษาทองคำเส้นนั้นไว้จะไม่ยอมมีใครเอาไปแลกกับเชือกฟางเพราะอะไรเพราะเราเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นและเราเห็นโทษของเชือกฟางเส้นนั้นว่ามันไม่มีคุณค่า ดังนั้นถ้าเราเห็นปฏิบัติจนเราเห็นได้แล้วว่าสิ่งนี้ธรรมะข้อนี้หลักการหลักเกณฑ์ หลักการทำความเพียรหรือมรรควิธีนี้เป็นวิธีในการเดินสู่ความพ้นทุกข์พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายเราต้องเห็นจริงๆนะเราจะไม่มีวันทิ้งเส้นแห่งมรรคานุคานี้ได้เลยไม่มีทางทิ้งถ้าเห็นจริงตามนั้นแต่ถ้าเห็นไม่จริงทิ้งไหม ทิ้งได้ทิ้งยังไงภาวนาบ้างไม่ภาวนาบ้างฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ผู้บริการทำบ้างไม่ทำบ้างรู้สึกผิดบ้างรู้สึกถูกบ้างรู้สึกเฉยๆบ้างหาข้ออ้างบ้างมันก็จะไปเรื่อยเพราะอะไรมันยังไม่เห็นจริง คนที่เห็นจริงคือใคร โสดาบัน โสดาบันคือคนที่เห็นมรรควิธีนี้จริงแล้วไม่มีวันทิ้งมรรควิธีนี้อีกแต่ปุถุชนยังลุ่มลุ่มดอนดอนยังทิ้งได้แต่โสดาบันไม่มีคำว่าทิ้ง โสดาบันพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปแม้พระองค์เดินลงหลุมโคลนโสดาบันก็เดินลงตาม เพราะอะไรเพราะรู้ว่าธรรมะนี้เป็นของจริงของแท้เป็นของที่ไม่พาเขาสู่ความล่มจมล้มเหลวเขาจะเดินตามตถาคตเพราะตถาคตจะเดินพาเขาไปสู่จุดแห่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีความเสื่อมเขาจึงเดินลงตามเลย ลงบ่อโคลนก็ลงลงเพราะรู้ไงชัดแล้วจ้าแล้วแต่ถ้าเป็นปุถุชนกูจะลงทำไมว่าเปิดว่ะไม่ลงดีกว่าไม่ตามดีกว่าเพราะไม่มั่นใจไม่ชัดเจนในคำของพระศาสดาว่าจะสามารถพาเราพ้นจากความทุกข์ได้จริงๆไหม นี่แหละมันต่างกันเพราะฉะนั้นการเห็นธรรมของปุถุชนกับการเห็นธรรมของอริยบุคคลคนละเห็นเลย โสดาบันขึ้นไปเห็นธรรมนี่คือแบบเห็นอย่างมหัศจรรย์ลึกซึ้งกินใจเห็นแบบไม่มีวันทิ้งแล้วกับคนที่เป็นปุถุชนเวลาเห็นก็เห็นอะ รู้เข้าใจหมดทุกอย่างเลยแต่ยังละไม่ได้นี่ยังไม่เห็นไง ถ้ายังไม่เห็นมันก็ละไม่ได้ถ้าเห็นแล้วมันจะละได้มันไม่มีเอาอะไรมาแลกมันไม่มีทางเอาอะไรมาแลกเหมือนโสดาบันจะเอาชีวิตเข้าแลกยอมตายแต่ไม่ยอมผิดศีล ก็โสดาบันอะไม่หลงไม่ผิดอะไม่มีทางมันพ้นแบบภัยเวรห้าประการแล้วตายครั้งนี้เขาก็รอดจะไปกลัวอะไรต่อความตาย โสดาบันจึงไม่กลัวตายแต่อยากตายไหม โสดาบันก็ยังไม่อยากตายเพราะอะไรก็เขายังมีความสุขในโลกเขายังมีความสุขในการเสพกามเพราะโสดาบันก็ยังเสพกามอยู่แต่กามที่เขาเสพไม่เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยกามที่เขาเสพมันพ้นจากภัยเวรห้าประการกามที่เขาเสพมันจะไม่ผิดศีลห้า กามที่เขาเสพจะไม่เป็นไปเพื่อการที่เขาไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรากามที่เขาเสพจะไม่เป็นไปเพื่อการผิดในกุศลกรรมทั้งหลาย จะไม่ไปในทางอกุศลกรรมทั้งหลายที่ทำให้เขาเสื่อมได้ เนี่ย เนี่ยทำอืม ถ้าใครถามต่อ
อาจารย์คะการ อ๋อ
จ้าอนุโมทนาจะเดินทางปลอดภัยนะสาธุจ้าเดินทางปลอดภัยอย่าลืมเอาขนมปังกลับบ้านนะ ขนมปังเยอะมาก
มีใส่ถุงไว้ให้แล้วข้างล่างค่ะ
อ๋อแพ็คไว้แล้วโอเคแจกไปเลย
อาอาจารย์คะการ
คนละกี่ชิ้นอ่ะ
สามสี่ชิ้นนะคะ สามสี่ชิ้นอยู่ในถุง
อ่ะ
ไม่ใช่สามสี่ถุงไม่ใช่
อาจารย์คะการเดินจงกรมเนี่ยมันจะต้องแบบว่ามีพื้นที่แบบกว้างๆไหมคะเพราะว่าจากที่ในอดีต
เปรี้ยว
เออจากจากที่พี่เบนเคยไปเดินจงกรมที่วัดอัมพวันอ่ะ เพราะผู้ปฏิบัติเยอะมากใช่ไหมคะก็จะเดินแบบแคบๆอะ เดินแคบๆแทบจะชนกันนะอาจารย์แต่ว่า คือถ้าใครทำได้อ่ะ ก็ถือว่าเรามีสติอยู่กับการเดินไงฮะ
ก็ทำได้ก็แล้วแต่
เพราะว่า
แต่มันไม่สงบหรอก
หลาย แต่หลายวันก่อนนะมีคนมีคนมาถามเหมือนกันเออเห็นอาจารย์เวลาอาจารย์เดินจงกรมอาจารย์จะเดินแบบยาวๆไกลๆใช่ไหม
ใช่ก็จะมีที่
ใช่
ถ้าจะมีสนามฟุตบอลจะเดินรอบสนามฟุตบอลกันเลย
มันมัน คือมันดีกว่าที่แคบๆใช่ไหมคะ
มันต้องดีกว่าอยู่แล้ว ที่อันวิเวกกับที่ไม่วิเวกอะไรภาวนาสงบกันล่ะ ไปนั่งอยู่ในคอนเสิร์ตภาวนานั่งสมาธิกับนั่งอยู่ในป่าอะไรสงบกัน เห็นไหมล่ะมันก็มีส่วนไง
แต่มันจะมีคำถามไงฮะอาจารย์ว่าถ้าเราสามารถสงบได้ในที่ที่มันแบบว่าสิ่งยั่วยุเยอะ
นั่นแหละคำถามคือถ้าเราสามารถ
ย้อนกลับ แต่มันจะมีคำถามย้อนกลับอีกใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นไปได้ไหมถ้าถ้าเราอยู่ในจุด
ก็สามารถไหมล่ะ
มันยาก มันก็ มันก็
ขนาดนั่งที่สงบให้มันภาวนามันยังไม่อยากจะภาวนาเลย แล้วไปอยู่ในที่เย้ยวๆอย่างนั้นอย่างนั้นจะภาวนาได้ถ้ามันทำได้พระพุทธเจ้าจะออกไปในป่าทำไม
อืม
ทำไมพระองค์ไม่แสวงหาโมกขธรรมในวังล่ะ ใช่ไหมล่ะบริวารแวดล้อมมากมายมีความสบายตั้งเยอะตั้งแยะที่ก็กว้างขวางนะไม่ใช่ไม่กว้างขวางจะเอาที่สงบตรงไหนก็ได้อะ
มันจึงเป็น
ในปราสาทของพระองค์สนามหญ้าก็มีต้นไม้ก็มีสวนลุกลุกอะไรนะเขาเรียกอะไรสวน
ลูกเทวดา
อาหารเออลุกอะไรธรรมชาติอะไรต่างๆเยอะแยะ
ลูกชาติลูกเทวดาพวกนั้น
เออ นั่นน่ะตั้งเยอะ